at ไ,ได้ยินชัดไหมครับทุกคนอยากรู้ว่าได้ยินชัดไหมครับโหทุกคนไม่ได้ยินเสียงงานตอนนี้อยู่บนรถครับชัดโอเคครับได้เลย,เยชัด ก็ตอนนี้นะครับเพิ่มอ่าขอโทษทุกคนที่ให้รอนานนะครับผมว่าจะมาประมาณห้าทุ่มแต่วันนี้ห้าทุ่มยี่สิบแล้ว มาดึงมาดึงให้ดูคนอยากรู้แล้วก็ไม่บอกครับก็อยากจะบอกว่าชื่อด้อมเนี้ยแบบคิดนานมากครับคิดนานมากๆคิดตั้งแต่แบบคิดมานานสักพักหนึ่งแล้วครับแล้วก็คิดอย่างวันนี้ยันก่อนตอนขึ้นเครื่องบินครับว่าแบบมันดีแล้วใช่ไหมอะทุกคนจะชอบใช่ไหมครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับอาจจะสันส้นๆนิดนึงนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนรอนานครับไม่อยากแบบว่าถึงบ้านก่อนเราค่อยไลฟ์ไปเลยไลฟ์บนรถเลยเดี๋ยวนอนนาน <c oughs> คิดนานมากเลยชื่อนี้ตื่นเต้นวันนี้จะได้มีชื่อด้อมเป็นของตัวเองแล้วครับ <c oughs> ดึงไม่บอกครับไม่บอก คนชอบนะครับเดี๋ยวก็ตื่นเต้นวันนี้จะได้บอกทุกคนแล้วคุณอะไรดีมากก็ตอนแรกอ่ะครับมีคิดไวหลายชื่อเลยไม่บอกสักทีทุกคนบอกไม่บอกสักทีเรามานานแล้วนะ ดูต้องบอกนะน้องจะสีตรงขึ้นดูเหมือนดึงไว้ไม่ยอมบอกทุกคนทุกคนก็รอแกล้งครับก็ตอนแรกคิดไม่ไายชื่อเลยครับแต่ว่าเฮ้ก็ต้องบอกก่อนสิเฮียบอกเฮียบอกเฮียจะบอกครับชื่อดาวหนุกก็คือก็คือคือคืออะไรไม่ ไม่บอกเองอย่างก็ดึกเชงกันเอย่างแล้วก็บังหนุนไรตอนนี้ก็คงคิดว่าเมื่อไหร่หผมจะบอกไม่บอกสักทีตอนนี้อ่านคอมเมนต์อ่านู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะบอกครับอืมได้เวลาบอกแล้วแหละสองสามสองสามไม่าดีแหรอสองสามสองสามนะครับเวลาี้ได้เวลาบอกแล้วแหละหรือต้องเกิดอะไรอีก ออบอกได้แล้วล่ะครับก็ชื่อด้อมของหนูคือแทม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 เนื้จนเก่งแล้วค่ะ <laughs> <laughs> ทุกคนบอกพูดหนูนี่พูดมันออกมาครับอ่านคอมเมนต์ โอ้ยครับก็อวยจะบอกมันก็บจะบังก็ตื่นเต้นนกะหรอตื่นเต้นน่ะไม่บอกแล้วครับบา,บายไม่ได้ครับก็บอกแล้วกันชื่ออวันจะบอกก็ไม่กล้าบอกอ่ะ ยังเอาถ่ายทำไมอ่ะเป็นโมเมตนต์ละเป็นโมเมตนต์บอกช,บชื่อนะค,ครับชื่อดอมของหนูก็คืออือหือหหืออ เขอาใหม่ครับมาครั้นี้หนูจะบอกจริงๆแล้วครับชื่อดอมของหนูก็คือเธอเมทัน บอกแล้วเทมนานานุครับโอ้นานานุครับนี่แหละครับชื่อดอกของหนูนานานุชอบไหมอะครับกูัูดูคนไม่ชอบอ่ะไม่กล้าบอกผมว่ากลัวไม่ชอบด้วยครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยอยากให้ดูคนชอบครับ นานานุใช่ครับนานานุแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ถ้าเป็นแฮชแท็กในทวิตเตอร์ก็จะเป็น n a n a n u ครับจะเป็น n ใหญ่ตัวแรกแล้วก็เป็น a เล็กแล้วก็ n ตัวเล็ก a ตัวเล็กส่วนคำว่าน,นุก็จะเป็น n ตัวใหญ่ครับแล้วก็อยุดไปเลยก,ก็จะมีตัว n ใหญ่2ตัวครับคือคำว่นานานกับนุ แล้วก็คำนี้นะครับก็คิดมานานมากครับกว่าจะแบบว่าตอนแรกแบบเพราะผมมาอยากได้คําว่านุกครับเพราะว่าชอบเพราะว่ามันมาจากผมด้วยนุ้แบบว่าทุกคนก็เป็นนุเพราะแบบก่อนหน้านี้ผมเรียกมีแต่แบบว่าญาติญาติเยอะใช่ไหมครับมีมามีเจเจยี่ยมหวยอาม่าปอปปาป๊อเป้ญาติเยอะมากาก็เลยอยากให้แบบว่าอยากคิดชื่อ ที่เหมือนรวมทุกคนเอาไว้อยู่ด้วยกันครับก็คือนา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 ,นาก็ก็คือแบบว่ามากมายครับใช่ไหมมากมายก็จะเป็นทุกคนก็จะเป็นเอ่อเรียกว่ายัางไงดีก็จะอยู่ในนานาน,านุครับทุกคนก็จะเป็นนานานุของนุนิวก็จะมีนุจริงๆก็ได้หลายนุเลยครับนุหมมนี้หรอนุหม่อมนี้นุเจเจน,นุอะอี ไอ้นูอมวยนวนูๆนูนูนูเต็มเลยครับทุกคนก็จะอยู่ในนานานูใช่ทุกคนกลายเป็นนูไว้หมดแล้วใช่ครับทุกคนเราจะมาเป็นนูด้วยกันครับแล้วก็คำว่านานาก็เดี๋ยวแสงไม่เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับก็คำว่านานาก็คิดอีกนายหนึ่งก็ประมาณว่าแบบว่า ความรักที่ผมความรักที่นุมีให้ทุกคนนะครับก็หลากหลายมากๆเลยมีมากมายเยอะแยะมากๆมากๆให้ทุกคนเลยครับมันมีเจ,เจเย๊ย่างหวยมากมาบอกไปทุกคนโนทุกคนไม่ชอบนะครับคนชอบไหมอุย้ยทุกคนชอบไหมครับ เมนด้วยบอกว่านนนุวิโซคิวครับนานนุชอบชจริงโหรอยบอกว่าติดแทนลำสองแล้วเหรอออ้ยชอบครับดีใจที่ทุกคนชอบนะครับดีใจมากโอ้ทุกคนไม่ชอบอะตอนแรกคิดหลายชื่อมากเลยครับแบบคิดไปถึง<ม>เรื่อง ขนมด้วยตอนแรกครับว่าเพราะผมชอบกินขนมใช่ไหมครับอาจจะเป็นมีคําว่าแบบ s w e ท t อย่างเงี้ยครับตอนแรกคิดหลายสวีทมากอย่าง sweet b a อย่างเงี้ยครับวันนี้ก็คิดว่าน่ารักดีเหมือนกันแต่ว่ามันดูเป็นคําที่คําที่แบบใช้กันบ่อยครับใช้กันเยอะอยู่เหมือนกัน sweet b a ครับก็เลยไม่เอาดีกว่าจริงๆมี s วีทอย่างอื่นด้วยครับแต่ว่าคนน่าจะใช้กันเยอะครับแล้วก็ที่ใช้นานาน,นูก็ อยากจะให้แบบว่าเป็นคําที่ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ครับในจานนี้ทุกคนก็จะเป็นนานานุของนูนิวนะครับอไม่รู้ว่าแฟนคลับชาวจีนจะฟังเรื่องไหมครับเดี๋ยวพูดภาษาจีนดีกว่าเฮ้ตาเจ้าข่าวครับ 现在我们有去，呃，怎么说呢？是是群名吗？我的群名是吗？我的群叫娜娜 n, an anu, n,、A n, A、n u n A N A N U，哈。今天我很高兴、呃，很高兴今天有自己的群名了。希望大家喜欢啊、呃、这个名字。 อ้แฟนซมิงไม่ใช่ไม่ใช่居民 <laughs> <laughs> 我说错了粉丝名ครับ现在我有自己的粉丝名了叫านุครับดีใจที่ทุกคนชอบครับวันนี้ก็มาไลฟ์ว่าอาจจะสันส่นๆนิดนึงนะอี่บนรถ เซนิคัะเอาทิ้งมาอุ้ยเซ็กซี่เฮีย,ยก็คืออยู่แบบตลกอะ่ะ อะไรแบบมีคำาพูดในหัวเยอะมากเลยครับแต่พอ,พอ,พอไะไรแล้วมันตื่นเต้นมันลืมไปหมดเลยนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แน,น,น่นอนตอนนี้ทุกคนก็จะเป็นนานาหน,านูของนนิวแล้วก็จะมีโซนด้วยโซนก็เป็นโซนของนินวเหมือนกันของเฮียด้วยครับแล้วก็สัญชาด้วยครับ wow ไม่เวียนหัวรถเลยลูกมีรู้สึกไม่รถแทนหนูขอโทษครับวันนี้ต้องมาไลฟ์บนรถผมไม่อยากใหุู้คนรอนานอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับจนปทาเท่ยนคนอ่มะเริ่จะเรอ่ะเริ่ม่จิ่่่เ่ 我不想让大家久等啊！现在我还我还没回到家，所以所以呃，只好在车上直播哈，对不起呀、啊。 ไม่อยู่กับนานานุของหนูเลยเฮียก็อยู่ในนานานุเฮียก็เป็นนุสีตั้งนานตั้งแต่ประกาศชุดร้องเียเฮียได้เป็นวันนุสีตั้งนานแล้วก็นั่นแหละเฮียก็นุสีเวลคัมนุสีเฮียก็นานานุไม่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 เข้าจริงหรอไม่เข้าจริงอะไรไม่ควรบายบายฝากด้วยครับนานานุคนนี้ก็อยู่ในนานานุเหมือนกัน เนี่ยอยู่ก่อนที่พุชื่อหนูจะประกาศ้ัรานหนูซีครับสวัสดีครับรายงานตัวคหนูซีมาแล้วบ่ายบวันนี้เจอกันเยซีเฮีรสิบดทำแล้ก็หลุดตัวด้วยนะใส่ไหมเยเป็นอะไรอไปแล้วตลกอะใส่แมสอนแมสบ๊ายบาย có tiền vào ก็อยู่คนเดียวแล้วครับด้วย,ยเ海อ下车ะตอนนี้เฮียก็ลงรถไปแล้วนะครับอืมนานานุ <c oughs> ครับอยากคุยด้วยนุจะคุยอะไรครับนี่วันนี้มีพร็อพมาด้วยน,นูใส่ไว้ให้ดูโว้ ถ้าใครง่วงก็นอนก่อนได้เลยนะครับแต่จริงๆก็อยากให้อยู่ด้วยกันเลยก็ไม่ไม่ได้อยากให้นอนเท่าไหร่หรอกแต่ก็ถ้าง่วงก็นอนได้เลยครับแต่ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนะแบบนี้喜欢这个名字真的吗？我很高兴啊！ 解释一下为什么叫这个名字吗？哦，用用汉语解释很难了、啊。我试试，我我试一下吧。嗯，叫呢呢呢，因为因为以前我我有很多亲戚是吗？有妈妈，有姐姐，有。 阿姨，阿妹，呃，阿妈，爸爸，宝贝也有啊，所以，我想，呃，把所有人，嗯，怎么说呢，把所有人，不，在一起，可所以，大家，大家会变成，娜娜奴，呃，奴奴的娜娜奴。 พิษเวนนานาดูของนุน่นอ哦，ู่ครับโอ้ย在一起，统一啊是的是的，我先把大家统一在一起，统一啊，合在一起，混摸被混了了啊，是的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 ，是 <c ười> 是呃，是多种的意思，是吗？很多。哦，刚刚接警员说，本该没来啊。啊，就，娜泰语是泰语是非常多的意思吧？非常多，很多。所以大家是努力的，娜娜努。 เดิน,น,นห,หน้าดมานยาย่ายทรงทงนะทรงทรงเขินนะนะลูกชื่อถงา个家庭 ตอนนี้วันนี้ก็ประกาศชี้น้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบมว่าทุกคนจะชอบนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับอีกสักครั้งหนึ่งห้าเราถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านยังปลอภไย่อโทษนะครับทุกคนที่วันนี้ให้รอนานด้วยแล้วก็ไลฟ์ทกคนดด้วยอาจจะสันส่นๆแล้วก็อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยครับแล้วก็เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดด้วยขอโทษนะครับผิดไปเล้ เดี๋ยวจะไปตามอ่านแฮชแท็กใน Twitter นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับดีใจที่ทุกคนชอบนะถ้าไม่ชอบก็ทำยังไงอะถ้าไม่ชอบต้องทำยังไงดีล่ะครับไม่ใช่ว่าต้องชอบครับ <c oughs> อยากให้ทุกคนชอบครับบายบายครับไปดีกว่าคืนนี้ฝันดีนะครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีได้เวลานอนแล้วครับขอบคุณที่อยู่รอนะครับบายบาย ไปน,นะครับทุกคนหวนานอะันน่าชิชาจ้าจิเทียงหลายหลายทิ้งวอซ่นปุวอเอร์ฟัตซีมินนะครับบายบายวันอันครับ